ก็มีคำถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับ บนโลกออนไลน์นี่แหละว่า CPU รุ่นใหม่ของ Gaming Notebook จากทาง AMD เนี่ยสองรหัส สี่พันแปดร้อย เอช กับ สี่พันแปดร้อย HS เนี่ยชื่อมันเหมือนกันแตกต่างกันแค่ตัว H มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ความแตกต่างหลักๆเลยนะครับของตัว HS และตัว H ก็คือตัว H ธรรมดาเนี่ยมันจะมีค่า ที ดี พี อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับและตัว HS จะมี สามสิบห้า วัตต์นะครับส่วนสเปคอะไรหลักๆอื่นๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดเลยอ้าวแล้วทีนี้เพื่ออะไรทำไมมันต้องมี สอง รุ่นทำมาเป็นรุ่นเดียวเลยไม่ได้เหรอต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโน้ตบุ๊กเองเนี่ยมันก็มีหลาย segment อยู่พอสมควรนะครับ Gaming Notebook เองก็มีทั้งขนาดปกติแล้วก็ขนาดที่บางเบามากกว่านะครับรุ่นที่ค่า ที ดี พี น้อยกว่าอย่าง HS เนี่ยมันออกแบบมาใส่กับโน้ตบุ๊กตระกูลแบบพวกนี้ อาร์ โอ จี Zephyrus นะครับซึ่งเป็นโน้ตบุ๊ก gaming แต่ว่าออกแบบมาให้บางกว่าโน้ตบุ๊กมาตรฐานนะครับการระบายความร้อนต่างๆมันก็อาจจะสู้ไอตัวโน้ตบุ๊กที่มันหนากว่าไม่ได้นะครับเรียกง่ายๆว่าตัว HS มันปล่อยความร้อนออกมาน้อยกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าตัว H ธรรมดาเนี่ยมีค่า ที ดี พี สูงกว่าก็อาจจะทำให้มี boost clock อะไรต่างๆที่ทำได้มากกว่าหรือเปล่าในตามการใช้งานจริงอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัว HS เรียกง่ายๆมันเป็นตัวที่คัดชิปมาให้ความแรงใกล้เคียงแต่ว่าประหยัดไฟมากกว่าเรื่องของเรื่องนะครับพอดีผมมีโน้ตบุ๊กสองตัวที่เป็น CPU สอง รุ่นมาพร้อมกันนะครับก็คือ อาร์ โอ จี Zephyrus จี สิบห้า จี สิบห้า เนี่ย สี่พันแปดร้อย HS นะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่ง TUF Gaming เอ สิบห้า นะครับตัวนี้จะเป็น สี่พันแปดร้อย H ธรรมดานะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ต้องมาเทียบกันนะครับเพราะผมจะ benchmark ให้ในแค่ CPU อย่างเดียวแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการ benchmark ที่คุณจะดูต่อไปนี้อาจจะไม่ได้เชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอะไร Gaming Notebook เนี่ยการใส่ CPU ตัวเดียวกันไม่ได้หมายความว่ามันจะแรงเท่ากัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีปัจจัยอื่นๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นระบบระบายความร้อนระบบการจ่ายไฟและอะไรต่างๆนานาที่อาจจะทำให้ CPU รุ่นเดียวกันนั้นแรงไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโน้ตบุ๊กสองตัวนี้มันถือเป็นโน้ตบุ๊กสองรุ่นนะครับผลก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนอะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยแต่ว่าผมก็จะมาลอง test ให้ดูกันแบบตามคะแนน benchmark นั่นแหละเริ่มแรกเลยนะครับในส่วน benchmark ของ ซี พี ยู แซด นะครับฝั่ง สี่พันแปดร้อย HS ก็คือตัวเล็กกว่านะครับ Zephyrus จี สิบห้า ทำ Single Core ได้ที่ สี่ร้อยสิบสามจุดสอง และ Multi Core ที่ ห้าพันเจ็ดสิบจุดสอง นะครับแต่พอมาเป็นตัว TUF Gaming ที่ใช้ CPU สี่พันแปดร้อย H ธรรมดา ที ดี พี สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยทำคะแนนที่ ห้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ด กับ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับตรงนี้ก็เห็นเลยนะครับว่าตัว H ธรรมดาค่า ที ดี พี สูงกว่าตัว body ใหญ่กว่าก็มีความแรงมากกว่ากันอยู่พอสมควร ถัดมาเป็น Cinebench อาร์ สิบห้า นะครับ การ benchmark นี้เป็นเหมือนการจำลองทำ modeling คล้ายๆแบบพวก Cinema โฟร์ ดี อะไรอย่างนี้นะครับ Cinebench อาร์ สิบห้า มันจะเป็น engine ที่เก่ากว่า Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ OpenGL เนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีผลทั้งการ์ดจอและ CPU นะครับ การ์ดจอ สอง ตัวนี้มันเป็นเหมือนกันก็คือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Ti แต่แตกต่างกันที่ตัวนี้เป็น Max Q ส่วนตัวนี้มันไม่ใช่ Max Q นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตามหลักการแล้วตัวที่มันไม่ใช่ Max Q มันจะแรงกว่าอยู่พอสมควรนะครับ frame rate ของตัว สี่พันแปดร้อย เอช เอส เนี่ยทำได้ที่ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า ส่วนตัว สี่พันแปดร้อย H ตัวนี้ทำได้ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหก อ้าว งงสิฮะทำไมตัว Max Q ดันออกมาแรงกว่าล่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มีผลทั้ง CPU และ จี พี ยู นะครับ มาลอง CPU กันล้วนๆบ้างนะครับ ในแบบ Single Core นะครับ ตัวนี้ เอช เอส นะครับทำได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ตัว H ธรรมดา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ส่วน Multi Core อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็น CPU เพียวๆ ตัว H ธรรมดาจะแรงกว่าอยู่พอสมควร Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ ต่อมา สี่พันแปดร้อย เอช เอส ทำได้ที่ สี่ร้อยสิบสาม ในแบบ Single Core และ Multi ที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ส่วนตัว H ธรรมดาเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบสอง กับ สี่พันสองร้อยห้า นะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ Single Core เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเป็น Multi Core นี้ก็จะเห็นว่ามีเพิ่มกว่ากันอยู่พอสมควร สุดท้ายนะครับจะเป็น Benchmark อย่าง Geekbench สี่ และ Geekbench ห้า นะครับพูดให้กันแดะทำไมเนี่ย Geekbench สี่ Geekbench ห้า มันเป็น benchmark แบบ cross platform นะครับ พูดง่ายๆว่าไม่ว่า CPU คุณจะเป็น เอ็กซ์ แปดหก เอ็กซ์ หกสี่ เอ อาร์ เอ็ม อะไรต่างๆ มันก็ test ได้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ผลคะแนนออกมาเป็นตัวเลขนั่นเองนะครับ เริ่มที่ Geekbench สี่ ก่อนนะครับสำหรับตัว เอช เอส เนี่ยทำ Single Core ที่ ห้าพันสองร้อยหก Multi สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ พอเป็นตัว H ธรรมดา สี่แปดห้าแปด กับ สองสี่สองหนึ่งหนึ่ง เอาละสิทำไมตัว เอช เอส ดันแรงกว่าซะงั้นล่ะ ต่อมาคือ Geekbench ห้า นะครับ Single Core สี่พันแปดร้อย เอช เอส หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ Multi เจ็ดพันหกร้อยแปด นะครับ กับตัว H ธรรมดา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ใกล้เคียงกันมากนะในส่วนของ Single แต่พอ Multi เนี่ยขึ้นมาเป็น ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก ครับ สรุปง่ายๆนะครับว่ามันไม่ใช่นัยยะสำคัญเลยนะครับว่าตัว เอช เอส หรือว่าตัว H มันจะแรงแตกต่างกันหรือเปล่านะครับเวลาคุณใช้งานจริงเนี่ยพูดได้เลยว่ามันน่าจะไม่มีผลเลยนะครับยกเว้นว่าคุณทำการ render หรือว่าเล่นเกมบน CPU ที่มัน full load นานๆเนี่ยทีเนี้ยคุณควรจะไปดูมากกว่าว่าโน้ตบุ๊กของคุณมันสามารถระบายความร้อนออกไปได้ดีหรือเปล่าตัว CPU เนี่ยเกิดอาการ thermal throttle หรือว่าลดความเร็วลงมาเนื่องจากความร้อนหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่มีปัญหาผมเชื่อว่าทั้งคู่นี้ยังไงก็เป็น CPU ที่น่าประทับใจ เล่นเกมได้สบายตัดต่อเอาอยู่ทั้งหมดแหละ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ ไอ ที หรือ Product ตัวที่รีวิวไปในวันนี้นะครับ สามารถเข้าไปคอมเมนต์หรือว่าสอบถามกันได้เลยนะครับ ใน Facebook Group ไอ ที Talk by OverclockZone ลิงก์เลยนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรุ๊ป สแลช โอ ซี โซน ฮะ